สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Let's Go Division 1 นะครับทางหน้าจอ SMMTV สถานีข่าวกีฬา 24 ชั่วโมง รู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่งกีฬาโลกนะครับ
ครับ
ก็พบกันเป็นประจำนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 16:30 น.ถึง 17 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ก็อยู่กับเรา2คนนะครับผมแซมสุรศักดิ์พวงทองแล้วก็น้องบิ๊กนะครับณัชนนท์โชติช่วงนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ
นะครับ ครับไปก่อนที่จะไปเข้าข่าวสารของเรา ก่อนอื่นเลยก็มีการส่ง
นะฮะ
SMS ส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกันในรายการได้พิมพ์ทีวีเว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่หมายเลข 4890011 แล้วเราก็จะขึ้นหน้าจอให้นะครับ
ครับ
ก็ร่วมสนุกเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
นะฮะ คืออยากจะทราบข่าวสารของทีมอะไรนะครับ อยากจะเสนอนะครับแนวทางนะฮะของการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่น1ปีหน้าอยากให้มีอะไรนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ
อ่า ครับ
อันนี้เป็นมุมมองของแฟนบอลนะครับอาจจะมาแลกเปลี่ยนนะครับ
อ่า
เราก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะนำเสนอนะครับในมุมมองของแฟนบอลด้วยนะครับ
ครับ
นะฮะก่อนอื่นนะมาเริ่มกันที่ข่าวสารนะครับของเราเลยกันนะสำหรับการอัปเดตเกี่ยวกับวงการฟุตบอลดิวิชั่น1นะครับ เรื่องที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจพอสมควรนะครับเรื่องของสินธนากับ BBCU นะครับ
ยังไม่จบง่ายๆนะ
คือยังไม่จบแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเรื่องเนี่ยจะไปถึงทางสมาคมฟุตบอลแล้วก็
อ่า
TPL แล้วด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหรือว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นก็คือทางสินธนาเนี่ยเขาได้บอกแล้วนะว่าตอนนี้เนี่ยคือยื่นหนังสือนะครับที่เป็นลายลักษณ์อักษรเอกสารหลักฐานเนี่ยให้กับสมาคมฟุตบอลแล้วก็
ครับ อืม ครับ
TPL เพื่อจะพิจารณานะครับก็มั่นใจแหละว่าสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยยังไงมันก็เป็นของสินธนานะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับทางด้านของดร.องอาจก่อสินค้านะครับประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกคนใหม่นะครับที่จะทำงานในฤดูกาล
ครับ
2014 เนี่ยนะครับก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าตอนนี้นะฮะเรื่องที่หนังสือสินธนาเนี่ยยื่นหนังสือเข้ามาให้กับทาง TPL เนี่ยเขาบอกว่าดร.องอาจบอกว่ายังไม่เห็นหนังสือตรงนั้น
อืม
นะครับยังไม่ได้เห็นเอกสารหรือว่าหนังสือที่สินธนายื่นมาแต่อย่างไรนะครับแล้วก็บอกนะครับว่าถึงจะยื่นมาแต่ว่ายังไงมันก็ต้องมาดูในรายละเอียดกันอีกครั้งนะครับว่าเอกสารหลักฐานนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับก็คงจะต้องมีกระบวนการในการพิจารณาด้วยนะครับ
ครับ ครับนอกจากนี้เนี่ยทางบิ๊กเปียกเองนะก็ยังบอกอีกว่าถ้ายังจำกันได้ในช่วงที่เลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอล ทางสินธนาเองก็ยื่นทวงสิทธิ์การเลือกตั้งขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้รับการพิจารณาจากทางกกต.หรือว่ากรรมการการเลือกตั้งแต่อย่างใดนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยตนเองก็ไม่รู้สึกกังวล แล้วก็ต้องดูในรายละเอียดของหนังสือที่ทางสินธนายื่นมาก่อนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็ต้องเป็นการ เรียกว่าต้องปรึกษากันหลายๆทางแหละเพราะว่า
ใช่นะครับมันก็ต้องมีการประชุมกันนะครับทั้งฝ่ายของสินธนาเองนะครับ
ใช่ ครับ
BBCU รวมทั้งสมาคมฟุตบอลแล้วก็ TPL ด้วยนะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ลีกมันจะเปิดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี่ก็เหลืออีกประมาณเดือนเศษๆแล้วนะครับก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าสิทธิการนำทีมระหว่างสินธนากับ
ใช่
BBCU สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะจบลงยังไงนะครับซึ่งทางบิ๊กเปียกเองก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าวันเวลาที่จะมีการพูดคุยกันเนี่ยวันไหนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองด้วยนะครับทำให้เจ้าตัวก็ทำงานค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ ก็ในฐานะแฟนบอลด้วยกันนี่ก็อยากเห็นเรื่องจบลงด้วยอย่าง
นะฮะ
happy ending นะ
ใช่นะครับแฟนบอล BBCU เองเขาก็มีมาโพสต์ผ่านแฟนเพจของสโมสรเหมือนกันนะว่าท่านก็ไม่อยากให้มันมีเรื่องนี้มาคาราคาซังเพราะว่า
อ่า ครับ
ทีมมันจะได้มีสมาธินะฮะในการเตรียมทีมสำหรับฤดูกาล 2014 เพราะพวกเขาเองก็ มีเป้าหมายเหมือนกันกับฤดูกาลหน้านะครับที่ต้องการจะทำผลงานให้มันดีที่สุดแล้วก็การเสริมทัพที่ผ่านมาเห็นได้ชัดเลยนะว่า
ครับ อืม
พวกเขาก็ไม่ได้น้อยหน้าบรรดาทีมอื่นๆในร่วมลีก Division1 เลยนะฮะ
ต้องบอกว่าปีนี้เอาจริงนะได้ทั้งนักเตะดีๆไปหลายคนเหมือนกัน
ใช่ แล้วช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเก็บตัวที่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับ
ครับ อืม
นะครับเราติดตามดูแล้วกันนะฮะสำหรับกรณีนี้ระหว่างสินธนากับ BBCU นะครับมาดูกันอีกหนึ่งทีมแล้วกันน้องบิ๊กนะฮะเป็นทีมที่ต้องบอกว่าอาจจะดูเงียบนะฮะเงียบไปสักนิดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารการบริหารการจัดการทีมนะฮะของ
ครับผม อืม
The Blue Marine นะฮะศรีราชาซูซูกิ FC นะครับปีหน้าเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นแค่เพียงศรีราชา FC แล้วนะครับเพราะว่าซูซูกินี่ก็ถอนไปละนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับตอนนี้เนี่ย
อืมแต่ต้องบอกว่า ครับ
เริ่มจะมีข่าวสารความเคลื่อนไหวให้กับแฟนบอลได้ใจชื้นขึ้นมาบ้างนะครับเห็นว่าล่าสุดเนี่ยวางโปรแกรมนะครับเกี่ยวกับเกมอุ่นเครื่องในช่วง
อืม
pre-season ด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ล่าสุดนี้วางโปรแกรมอุ่นเครื่องกับสโมสรสมุทรปราการ FC นะครับจะเตะกันในวันที่ 25 มกราคมนี้ ซึ่งทางด้านโค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุขเนี่ยกุนซือใหญ่ของทางด้านศรีราชาซูซูกิ FC นะครับก็ออกมาบอกว่าเกมนี้เนี่ยจะใช้เป็นเกมทดสอบบรรดานักเตะที่เข้ามา test กับสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือนักเตะไทย และก่อนที่จะตัดสินอีกครั้งหนึ่งว่าจะเซ็นสัญญากับใครเข้ามาร่วมทัพนะครับ
นะครับก็เกมคู่นี้นะฮะจะแข่งขันในวันที่ 25 มกราคมที่สนามเทศบาลหนองปลือพัทยานะครับเวลา 16 นาฬิกานะครับแฟนบอลของเดอะบูมารีนเนี่ยนะครับก็ลองไปติดตามไปให้กำลังใจทีมกันได้นะครับว่าสภาพทีมล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับศรีราชานะครับเพราะว่าโอ้โหปัญหาเยอะจริงๆนะครับ
โอ้โหและนักเตะตัวหลักๆทั้งเบอร์แรงทั้ง
นะฮะ
หลายๆคนเนี่ยถูกปล่อยตัวออกไปให้กับสโมสรอื่นใช้งานกันเกือบหมดแล้ว
หลายต่อหลายคนเหมือนกันนะครับ
นะครับเราต้องดูว่าแนวทางของพวกเขาเนี่ยฤดูกาลหน้าเนี่ยสปอนเซอร์อย่างซูซูกิเองก็ไม่มีแล้ว
ครับนะฮะ
แล้วจะหาทางแก้ไขสถานการณ์กันอย่างไรนะครับ
มาดูกันที่ข่าวดีกันบ้างนะฮะสำหรับ หนึ่งทีมน้องใหม่นะครับน้องบิ๊กก็คือนักรบรวงทองอ่างทอง FC นะครับล่าสุดนะฮะดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ข่าวสารเรื่องของนักเตะตัวใหม่จะเงียบไปนานหลังจากที่ได้พีรทัศน์โพเรือนดีเข้ามาร่วมทีมเพียงแค่รายเดียวนะครับแล้วก็สดๆร้อนๆนะฮะคุณผู้ชมนะครับเพิ่งจะมีการเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะเข้ามานักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีม5รายรวดเลยนะครับ
อืม อ่าครับ ครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยพีรทัศน์โพลินดีเข้ามาแค่คนเดียวเท่านั้นในการสู้ศึก Division1 ซึ่งแฟนบอลหลายคนเองก็ให้ความเป็นกังวลนะว่าทีมเนี่ยจะ ดีพอในการอยู่รอดในศึก Division1 ฤดูกาลหน้าหรือเปล่าครับแต่ล่าสุดเนี่ยสโมสรอ่างทอง FC นะครับก็มีการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ 5 รายรวดครับไม่ว่าจะเป็นเดชาเพชรตะกั่วครับ มณฑลพลนอกครับสิทธิธรลัทธิลมครับธีระเวคินศรีหวงศ์ศิรชัยปรีดากุลครับขออภัยครับปรีดาบุญ
นะฮะ
แล้วก็ทางด้านโค้ชปั้มวันวรวรรณชิตตวนิชเองก็ออกมาบอกว่าทั้ง 5 คนนี้ก็น่าจะเป็นการยกระดับทีมในการสู้ศึก Division1 แล้วก็รวมถึงการเป้าหมายในการอยู่แถวหน้าของวงการฟุตบอลลีกพระรองให้ได้นะครับ
นะครับซึ่งกุนซือของอ่างทองนะครับก็ยังบอกนะครับแม้ว่าจะได้นักเตะเข้ามา6รายนะครับแต่ว่าก็ยืนยันนะครับว่ามันยังไม่เพียงพอนะสำหรับการสู้ศึก
อ่า
Division1 นะครับก็ตอนนี้นะหลังจากนี้ก็จะมีการเสริมทีมเข้ามาอีกแน่นอนนะครับเพื่อจะให้ทีมเนี่ยมีความพร้อมมากที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังดูฟอร์มนักเตะที่มาทดสอบฝีเท้าแล้วก็หากใครสามารถสร้างความประทับใจให้กับตัวรวมทั้งทีมงานได้เนี่ยนะครับก็จะมีการพูดคุยในเรื่องการทำสัญญาหรือว่าการคว้าเข้ามาร่วมทีมต่อไปนะครับ
ครับแต่เชื่อว่ายังไม่หยุดอยู่แค่นี้เพราะว่าน่าจะไม่เพียงพอจริงๆสำหรับใช่ครับ
น้อยไปนะฮะถ้าเข้ามาแค่6คนนี่
อ่า
ถ้าไปเทียบกับอย่างไปเทียบกับโคราชอะ
โอ้โห
โคราชนี่มา10กว่าคนนะฮะตั้งแต่หน้าใหม่นะฮะแล้วก็
ทั้งรวม
ถ้าเทียบกับทีมน้องใหม่ด้วยกันอย่างพิษณุโลกนี่ก็คว้าเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับนะฮะ
ใช่ ครับ ต้องรอดูกันรวมถึงแข้งโควต้าต่างชาติอีกก็น่าจะมี big name ทยอยเข้ามาเซ็นสัญญากับทีมนะ
ครับ
ต้องเป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องบอกว่าน้องใหม่ไฟแรงเหลือเกินนะครับ
นะฮะมาปิดท้ายเบรกนี้กันที่ ทีมในโซนภาคใต้ของเรากันบ้างแล้วกันนะครับมีอยู่2ทีมนะฮะก็คือจะมีกระบี่
อืมครับ
FC กับภูเก็ต FC นะครับมาที่ข่าวสารของกระบี่แล้วกันนะครับล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าตอนนี้ครับสโมสรกระบี่
ครับ
FC นะครับได้ตัดสินใจปล่อยตัวโบยานมามิกนะครับหัวหอกร่างโย่งชาวเซอร์เบียของทีมเนี่ยย้ายไปเล่นในลีกของเวียดนามแล้วนะครับกับทีม
อืม ครับ
SHB ดานัง FC นะครับก็ต้องบอกว่าโบยานเนี่ยนะครับย้ายเข้ามาร่วมทีมกระบี่ในช่วงเลกที่2ของฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ว่าภายใต้การคุมทีมของอาจารย์ไพบูลย์เลิศวิมลรัตน์เนี่ยนะครับเจ้าตัวมักจะเลือกใช้บริการของจอห์นแมรี่วอลซี่จูเนียร์แล้วก็สุขพรวงเชียงคำมากกว่านะครับในส่วนของโควต้าต่างชาตินะทำให้โบยานมามิกเนี่ยนะครับไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ลงสนามนะครับแล้วก็หลังจากนั้นหลังจากที่สิ้นสุดฤดูกาลเนี่ยนะครับเปลี่ยนตัวกุนซือมาเป็นอาจารย์ทองสุขนะครับและอาจารย์ทองสุขเนี่ยก็บอกนะครับว่าสำหรับโบยานมามิกเนี่ยก็ยังให้โอกาสนะครับที่จะดูฟอร์มถึงในช่วง
ครับ อืม ครับ อ่าใช่ อ่า
pre-season ช่วงต้นเดือนมกราคมนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับก็ยืนยันแล้วว่ากระบี่เนี่ยได้ปล่อยตัวโบยานมามิกนะครับย้ายไปเล่นกับ
ครับ
SHB ดานัง FC นะครับในลีกของเวียดนาม
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่นะของทางฝั่งวีลีกของเวียดนามเขานะครับก็ต้องดูว่าทางด้านนักเตะใหม่ที่เข้าไปในอย่างโบยานมาบิกเนี่ยจะโชว์ผลงานได้เป็นอย่างไรในลีกเวียดนามนะครับก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับ
ครับ นะฮะ นะครับ นะฮะแหมเห็นข้อความบอกว่ายินดีต้อนรับดูโดวิดทาคามนะฮะสาวกทหารน้ำนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับก็จะมีข่าวสารของลูโดวิดมาฝากด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่2ของ
อ่า ครับ
Let's Go Division 1ครับ เอาละกลับเข้ามาอยู่กันในช่วงที่2นะครับกับรายการ Let's Go Division 1 นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อช่วงแรกนี่ข้อความส่งมายินดีต้อนรับลูโดนะฮะลูโดวิททาคามนะครับของกองหน้าตัวใหม่ของราชนาวีนะครับก็เจ้าตัวเนี่ยหลังจากที่ย้ายเข้ามาร่วมทีมคือมีการเปิดตัวไปตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ละ
อ่า ครับ อืม ใช่
นะครับกับราชนาวีเห็นมาบอกว่า
ครับ
มาหยอดเหมือนกันนะครับบอกว่าการย้ายเข้ามาร่วมทีมราชนาวีเนี่ยเหมือนเป็นการ
อืม ครับ
เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตการค้าแข้งเลยนะครับ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความท้าทายครั้งสำคัญในการค้าแข้งลูกหนังเขาบอกว่าท้าทายที่สุดนะเจ้าตัวก็บอกว่าการย้ายมาร่วมกับถิ่นราชนาวีก็ขอบคุณแฟนบอลที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
นะฮะ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยมีแรงฮึกเหิมในการกลับมามีการกระหายที่จะลงสนามอีกครั้งหนึ่ง
คือเขาบอกว่าที่ราชนาวีเนี่ยไม่มีซูเปอร์สตาร์นะครับเล่นกันด้วยทีมเวิร์กตรงนี้แหละนะมันเป็นความท้าทายแล้วก็บอกว่าอยากจะพิสูจน์ฝีเท้านะครับให้แฟนบอลทหารน้ำเนี่ยนะครับได้รับชมในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะสำหรับทั้งราชนาวีแล้วก็ลูโดนะฮะแล้วก็รอลุ้นดูด้วยนะว่าปีหน้าเนี่ยนะครับราชนาวีเขาจะได้ใครมาเพิ่มเติมอีกนะในโควต้าต่างชาตินะครับ
ใช่ ใช่ ครับ อืม เอาใจช่วยแล้วกัน นะครับ ครับ ครับ อืม
มาดูที่ข่าวสารนะฮะของฟุตบอลดิวิชั่น1เรากันต่อแล้วกันนะครับไปดูกันที่พิษณุโลก TSYFC แล้วกันนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับทาง
อ่าครับ
TPL นะครับหรือว่าบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกในฐานะฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับได้เดินทางไปตรวจนะฮะสนามแข่งขันรังเหย้าของพิษณุโลกครับสนามอบจ.จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ครับ
ว่าจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่ามีหลายจุดนะฮะที่ยังไม่ผ่านมาตรฐานและต้องปรับปรุงอย่างเร่งด่วนนะโดยเฉพาะพื้นสนามและรั้วกั้นของอัฒจันทร์ที่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าต่ำเกินไปนะครับ
อืมครับก็ทางด้านคุณดนัยมงคลศิริครับตัวแทนจากบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกนะครับก็ได้ออกมากล่าวถึงสนามกีฬากลางอบจ.จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็บอกว่าหลังจากที่ตรวจสภาพอย่างละเอียดแล้วทั้งประสบการณ์แล้วก็ในการทำงานมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายจุดที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับโดยเฉพาะพื้นสนามแล้วก็รั้วกั้นในส่วนของกองเชียร์รวมไปถึงหลังคาที่มีต่ำเกินไปนะครับก็ต้องเร่งให้ทางสโมสรพิษณุโลกเนี่ยเร่ง ในการแก้ไขนะครับถ้าหากไม่ทันจริงๆก็แนะให้หาสนามสำรองไว้
ครับ
นะครับเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
นะ คือหลังจากนี้เนี่ยเขาก็จะนำข้อมูลนะครับไป
อ่าใช่
รวบรวมพูดคุยในที่ประชุมอีกครั้งนะครับว่าสนามเนี่ยจะผ่านหรือว่าไม่ผ่านนะครับแต่ว่าสิ่งที่พิษณุโลกควรจะทำนะครับให้เร็วที่สุดก็คือการปรับปรุงในส่วนที่
ครับ
TPL เนี่ยครับติงมาว่ายังไม่ผ่านมาตรฐานก็คือพื้นสนามนะครับแล้วก็รั้วกั้นนะครับแต่ว่าพื้นสนามเนี่ยรอยเตอร์โมเรล่านี่เคยพูดเหมือนกันนะว่า สนามพื้นสนามพิษณุโลกเนี่ยมันไม่ดีนะครับก็อยากจะให้บอร์ดบริหารเนี่ยช่วยปรับปรุงพื้นสนามนิดนึง
อ่า เพราะว่าถ้าเปลี่ยนได้นี่ต้องบอกว่าส่งผลกับฟอร์มการเล่นของทีมนะเพราะว่าถ้าพื้นมันดีๆเนี่ยนักเตะเองก็สามารถ
นะฮะ ใช่นะครับ
control บอลได้อย่างสะดวกนะครับซึ่งทางฝั่งพิษณุโลก TSYFC เองก็ออกมาบอกว่า ในการปรับปรุงเนี่ยจะต้องปิดสนามอย่างน้อย 30 วันถึง 45 วัน
ครับ
ซึ่งทางสโมสรเนี่ยสนามเนี่ยเป็นสนามของส่วนรวมก็ทางสโมสรก็เตรียมที่จะทำเรื่องในการขอทางอบจ.ในการปิดเพื่อปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะครับ นะฮะ นะครับมาดูอีกหนึ่งทีมน้องใหม่แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องสนามนี่แหละนะครับก็คือร้อยเอ็ดยูไนเต็ดร้อยเอ็ดยูไนเต็ดตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีการปรับปรุงนะครับแล้วก็มีการต้องบอกว่าปรับปรุงเกี่ยวกับสนามใหม่เหมือนกันนะครับโดยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมทาสีฝั่งอัฒจันทร์ที่มีหลังคานะครับรวมถึง
ครับ อืม ครับ
มีการปรับปรุงในส่วนของโซนผู้สื่อข่าวด้วยนะครับก็เตรียมการต้อนรับในศึก Division1 ปีหน้าแหละนะครับเขาก็มีงบประมาณในการทำสนามใหม่เหมือนกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าสนามใหม่ของร้อยเอ็ดเนี่ยจะ สวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับก็มีการทาสีตรงบริเวณฝั่งที่มีหลังคาก็คือฝั่งประธาน
ก็เชื่อว่าน้องใหม่ก็เองก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในการเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ
นี่นะฮะ ใช่นะครับ ก็ดีนะฮะจะได้ต้องบอกว่าน่าจะได้เป็นภาพบรรยากาศใหม่ๆในสนามนะครับในรังเหย้าของตัวเองแล้วก็ต้องบอกว่า
อ่า
ทีมเยือนที่ไปเนี่ยน่าจะได้รับความประทับใจกลับมาด้วยนะครับ
ครับเราถึงโต๊ะผู้สื่อข่าวเองก็ดูแล้วมีความแบบเหมือนแบบมีพื้นที่ให้ได้เลือกสรรกันอย่างครบครันนะครับเราต้องดูว่าปลั๊กไฟอยู่ตรงไหน
ครับ ใช่แล้วมีอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ควรจะรีบทำนะฮะอันนี้ฝากไปด้วยนะครับสำหรับบอร์ดบริหารของร้อยเอ็ดนะครับ
นะครับ อ่า ครับ
นะฮะมาปิดท้ายวันนี้นะครับด้วยข่าวสารของทีมกัฟสระบุรี FC แล้วกันนะครับสำหรับทัพขุนศึกนะครับล่าสุดเนี่ยครับก็ในเรื่องของการส่งทีมเข้าร่วมนะครับฟุตบอลถ้วยโตโยต้าลีกคัพในปีหน้านะครับล่าสุดนะทางด้านของคุณวีรพลอดิเรกสารเนี่ยก็ยังลังเลนะครับว่าจะส่งหรือว่าไม่ส่งดีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมมีนักเตะอยู่เพียงแค่23คนนะครับแล้วถ้าส่งเข้าไปเนี่ยส่งไปเล่นหลายรายการมันอาจจะกระทบต่อฟุตบอลลีกได้นะครับก็ยังลังเลอยู่ก็เตรียมที่จะนำเรื่องพูดคุยกับบอร์ดบริหารรวมทั้งทีมงานสตาฟโค้ชด้วย
ครับ อืม อ่าครับ อืม อืมนะครับ ครับก็ถ้ายังจำกันได้นี่ฤดูกาลที่แล้วนี่ทีมกุนซือกัฟสระบุรีเองก็ส่งเพียงแค่ถ้วยเดียวก็คือ
นะฮะ
FA ครับในส่วนของ
ครับ
Toyota League ครับเนี่ยไม่ได้ส่งทำการแข่งขัน
ใช่แล้วนะฮะ
นะครับซึ่งก็ต้องดูว่าฤดูกาลหน้านี้พวกเขาจะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้ง2รายการเลยหรือเปล่า
ครับนะฮะวันนี้ก็คือทั้งหมดนะฮะสำหรับรายการ Let's Go Division 1 นะครับ
นะครับ อ่า ครับ
วันนี้ผมกับน้องบิ๊กนะฮะแล้วก็ทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ